สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ มีลูกให้ไม่เคยพาออกสื่อ โฉมหน้าภรรยา ชลิต เฟื่องอารมณ์ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงอาวุโสที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานครับสำหรับตุ่มชลิต เฟื่องอารมณ์ วัย 72 ปี ซึ่งปัจจุบันนั้นเบนเข็มจากงานในวงการบันเทิง หันไปดูแลธุรกิจรีสอร์ทของครอบครัวอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแบบเต็มตัว ซึ่งเราอยู่ที่จันทบุรีมา 30 ปีแล้ว ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบความสงบนิ่ง ความเงียบ ซึ่งมันสงบทำให้เกิดสมาธิ ทำให้จิตใจเราสงบ และเราก็อยู่กับสิ่งที่สวยๆงามๆ อยู่กับธรรมชาติ ซึ่งมันทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมาก เพราะอยู่กรุงเทพมีแต่ความวุ่นวาย จันทบุรีมีทั้งหมด มีน้ำตก มีทะเล และมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ซึ่งคนก็นิสัยดี และก็ยังอยู่ในกลุ่มสมาคมท่องเที่ยว ก็เลยทำให้เรามีประโยชน์กับจังหวัดจันทบุรีด้วย และเวลาที่จะเข้ากรุงเทพ เราก็ขับรถมาแค่ 3 ชั่วโมง ถ้าเราอยู่กรุงเทพ ตีหนึ่งตีสอง เราสามารถขับรถกลับเมืองจันทร์ได้เลย มันก็สะดวกสบาย และเวลามีงานที่กรุงเทพ เราก็สามารถขับรถไปเองได้ ซึ่งการขับรถเราก็มาเรื่อยๆของเรา และเมืองจันทบุรีนั้นก็โชคดีที่มีรถบรรทุกไม่ค่อยมาก แต่กลางคืนเราไม่ขับ เราจะขับเฉพาะเวลากลางวัน ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆนั้นต่างคิดถึงฝีไม้ลายมือการแสดง และอยากให้มารับบทละครอีกครั้งสำหรับตุ่มชลิต เฟื่องอารมณ์ ซึ่งเป็นนักแสดงชาวไทย ที่ได้มีการฝากผลงานการแสดงสร้างชื่อเอาไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชั้นผู้ชายนัยยะ ซึ่งเป็นละครเวทีที่โด่งดังมาก และตระเวนเดินสายแสดงไปทั่วประเทศในยุคนั้น และมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่รับบทเป็นพระเอกอย่างเรื่องอารมณ์และรักริษยา และหลายคนคงทราบกันเป็นอย่างดีว่าชลิตนั้นมีศักดิ์เป็นพี่ชายของชลัดเฟื่องอารมณ์ และมีลูกสาวลูกชายอย่างแนนชลิตา และน็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่นั้นก็ต่างแยกย้ายไปมีครอบครัวของตัวเอง โดยแนนนั้นปัจจุบันทำงานอยู่เบื้องหลังของวงการบันเทิง เธอนั้นได้แต่งงานกับหนุ่มนักธุรกิจ ซึ่งปัจจุบันก็มีลูกด้วยกันแล้ว1คน ส่วนทางด้านน็อตนั้นก็ได้แต่งงานแล้วเหมือนกัน ซึ่งภรรยาก็เป็นถึงแอร์โฮสเตส และตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจแล้ว1คน แต่หลายคนนั้นคงไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับภรรยาของชลิตเฟื่องอารมณ์สักเท่าไหร่ ซึ่งเธอนั้นมีชื่อว่ากุลพรเฟื่องอารมณ์ และมีศักดิ์เป็นคุณแม่แท้ๆของแนนและน็อต ขอขอบคุณข่าวจากบันเทิงหน้าหนึ่งครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ